เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมวันนี้เราจะพามากราบขอๆพรหลวงพ่อสามพี่น้องที่วัดศีมหาโพธิ์ตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองสุโขทยัยจังหวัดส,สุโขทัยกันครับวัดส,สีมหาโพธิ์แต่เดิมเรียกกันว่า วัดใต้ต่อมาพระมหาแนบเจ้าอาวาสวัดได้พัฒนาวัดและสร้างอุโโสดขึ้นโดยร่วมกับชาวบ้านไปอัญเชิญพระพุทธรูปเกา่ามาจากวัดไหนซึ่งเป็นวัดร้างแล้วประดิษฐานร่วมกันบนฐานเดียวกันเทที่พระพุทธรูปทั้งสามองค์ล้วนเป็นพระพุทธรูปสำริ์บางมาราวิชัยศิลปะสุโตไทยเช่นเดียวกันแต่มีขนาดหน้าตักลดหลังไล่เลี่ยก,กันมาชาวบ้านถึงขนาดนามว่า มาจึงขนาดนามรวมกันว่าพระสีอุทุมพรราชบพิษปัจจุบันหลวงพ่อสามพี่น้องประดิษฐานในพุทธวิหารเจดีซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสาวรีผมมาเหมือนสุทธนารีนาสเสด็จมาส่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่งยกชัดยอดเจดีและสงเปิดพุทธวิหารเจดีเมื่อปีพุทธศักราช2555 สุขโขไทยนับถือหลวงพ่อสามพี่น้องมากหากผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับการงานการเดินทางตลอดจนความสามคัคคีในหมู่คณะมากไปกราบสักการะขอพอรอย่างคับขั่งเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมสนับสดุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททสำนักงานสุขโถไทย